สวัสดีครับทุกๆคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเรื่องของผมจะถูกนำไปเล่าไหม แต่ผมก็อยากจะเล่าให้ฟังครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของผมเอง และมันก็เกิดขึ้นมานานมากแล้ว ตอนนั้นเป็นช่วงที่พ่อของผมไม่สบายหนักมาก จะเรียกว่าแกเป็นโรคร้ายก็คงได้ แต่เพราะมารู้เอาตอนที่ตัวเองเป็นระยะสุดท้ายแล้ว การรักษาอะไรต่างๆมันก็ไม่ทัน สุดท้ายอาการของพ่อเลยทรุดหนัก จนในที่สุดพ่อที่สู้กับโรคร้ายไม่ไหว ก็จากครอบครัวของเราไป ประกอบกับที่แม่ของผมเริ่มจะมีอาการอัลไซเมอร์ด้วย ซึ่งแม่ก็มีอาการหลงหลงลืมลืมๆอยู่บ้าง แต่หลังจากที่พ่อจากไป แม่ก็หลงลืมและจำอะไรไม่ค่อยได้มากขึ้นเรื่อยๆ ผมที่เป็นลูกเพียงคนเดียวก็ต้องมาคอยดูแล ต้องลาออกจากงานประจำและรับจ้างทำงานเป็นครั้งๆไป ที่ได้เงินเป็นก้อน แต่ถึงอย่างนั้นผมก็เหนื่อยมากๆครับ จนบางครั้งก็ยอมรับนะครับ ว่าเคยคิดที่จะหนีหายไปเลยก็มี แต่เพราะแม่ยังเป็นแบบนี้อยู่ ผมก็เลยต้องอดทนต่อไปครับ เวลาผ่านไปประมาณสามเดือนกว่าๆหลังจากที่พ่อจากไป ก็มีวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งมาที่บ้านของผมกับแม่ ผมถามว่าเขามาหาใคร ก็ไม่ยอมตอบ เขาพยายามมองเข้าไปในบ้าน และแม่ผมที่อยู่ในบ้าน ก็น่าจะบังเอิญเห็นวัยรุ่นคนนั้น จึงตะโกนออกมาเสียงดังลั่นบ้านเลยครับ
ไอ้ ไอ้หมาน เอ็งไปไหน ไปไหนมาฮะ เข้ามาสิ เข้ามา
ผมงงกับสิ่งที่เห็นเป็นอย่างมาก เพราะหมานคือชื่อของพ่อผมเอง และเมื่อผมลองมองวัยรุ่นคนนั้นดูดีๆ จะว่าไปเขาก็หน้าตาคล้ายกับพ่อของผมจริงๆนั่นแหละ ผมเลยตัดสินใจบอกให้เขาเข้ามาในบ้านก่อน วัยรุ่นคนนั้นก็เข้ามาครับ แล้วแม่ของผมที่เห็นก็รีบเข้าไปกอดในทันที จนผมต้องรีบเข้ามาช่วยกันเอาไว้ และเรียกให้พี่น้อยที่เป็นแม่บ้าน ช่วยผมดูแลบ้านเป็นประจำ ให้มาช่วยพาแม่ผมขึ้นไปพักผ่อนที่ห้องนอนก่อน ตกลงว่ามาที่นี่มีอะไรเหรอครับ คือ คือ คือพ่อ เออ หมายถึงลุงหมานะครับ ไม่อยู่หรอครับ ลุงหมานเสียไปได้สักพักแล้วครับ มีธุระอะไรหรือเปล่า ในใจของผมตอนนั้น คิดเอาไว้แล้วครับ ว่ามันคงจะไม่เหมือนกับในหนังหรือในละครใช่ไหม และที่เด็กคนนี้พูดผิด ไม่ว่าจะตั้งใจหรือแกล้ง มันก็เข้าเขาไปเสียทุกอย่าง ผมเลยไม่รอให้เวลายืดเยื้อไปมากกว่านี้ เป็นลูกพ่อเหรอ คือ ผมหมายถึงเป็นลูกพ่อหมานใช่ไหม ทันทีที่ผมถามออกไป เด็กคนนั้นก็ทำหน้าตกใจ เหมือนกับว่าผมรู้ได้ยังไง แต่ก็ไม่มีคำตอบอะไรกลับมาครับ ผมเลยตัดสินใจเดินไปหยิบกระเป๋าเงิน และยื่นเงินที่มีในกระเป๋าให้ไปจนเกือบหมด ไม่มากเท่าไหร่ แต่เอาไปใช้ก่อนได้ เดี๋ยวพี่ขอเบอร์ไว้ด้วยนะ แล้วพี่จะโทรไปนัดเจอกัน พี่รู้ใช่ไหม ว่าพ่อยังไม่ไปไหน ตอนนี้ เออ ตอนนี้พ่อก็ยืนอยู่ข้างหลังพี่ พอได้ยินอย่างนั้น ผมก็ขนลุกขึ้นมาแปลกๆ อาจจะจริงอย่างที่เด็กคนนี้บอกก็ได้ เพราะหลายครั้งที่นั่งทำงานตอนดึกๆ ผมก็รู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ในบ้านหลังนี้ นอกจากผมกับแม่ แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็พยายามที่จะไม่คิดอะไรมาก เพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วย และไม่คิดที่จะเอาเรื่องแบบนี้มาใส่ใจ ลำพังแค่ทำงานกับดูแลแม่ ผมก็เหนื่อยมากพอแล้ว ผมพยายามพูดให้น้องชายต่างแม่ ที่ผมเริ่มมั่นใจแล้วว่าใช่ ให้กลับไปก่อน แต่ดูเหมือนว่าน้องจะไม่ฟังที่ผมพูด และเอาแต่บอกว่าพ่อยังไม่ไปไหน และพ่อก็ยังอยู่กับผมตลอด อยู่ในบ้านหลังนี้ และมีท่าทางน่ากลัวมากกว่าที่ควรจะเป็น พี่ต้องพาแม่ของพี่ไปอยู่ที่อื่นนะ ไปให้ห่างจากพ่อ ไม่อย่างนั้นแม่พี่จะตายไปด้วย เพราะพ่อในตอนนี้ไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว พ่อไม่ใช่คนเดิมที่เรารู้จัก พ่อจะมาฆ่าเราทุกคน คำพูดของน้องชายที่ผมไม่รู้จักแม้แต่ชื่อ ทำให้ผมโมโหเป็นอย่างมาก จนเผลอทำร้ายน้องไป ที่พูดจาไม่ดีถึงพ่อของผม และมาแช่งให้แม่ของผมตายอีก พี่น้อยที่ลงมาเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี ก็รีบเข้ามาห้ามผม ก่อนที่จู่ๆจานที่วางไว้อย่างดีบนโต๊ะ จะหล่นลงมาแตก และเสียงกรี๊ดของแม่ผมก็ดังขึ้น ผมจึงขึ้นไปหาแม่ในทันที และสิ่งที่ผมเห็นนั้น ต้องบอกเลยครับ ว่าผมไม่แน่ใจเลยว่าใช่หรือเปล่า เพราะในห้องที่แม่นอนอยู่ ผมกลับเห็นพ่อที่หน้าตาดุดันกำลังยืนจ้องจะทำร้ายแม่อยู่ แม่เองก็ตกลงมาจากเตียง และทำท่ากรีดร้องไม่ยอมหยุด จนผมต้องเข้าไปกอดไว้ เพื่อให้แม่สงบลง น้องชายของผมก็รีบเข้ามาในห้องด้วย ก่อนจะโวยวายบอกให้ผมรีบพาแม่ออกไปจากห้องก่อน และสิ่งที่น่าเหลือเชื่อที่สุดในชีวิตของผมก็เกิดขึ้นจริงๆครับ จู่ๆน้องชายของผมก็เหมือนกับถูกดึงคอเสื้อขึ้น ให้ตัวลอยขึ้นจากพื้นห้อง และถูกโยนจนล้มลงมา ผมแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง พี่น้อยเองก็กรี๊ดตกใจเสียงดัง ทำให้ผมแน่ใจว่าผมไม่ได้คิดไปเองหรือตาฝาดอย่างแน่นอน พี่น้อยรีบเข้าไปพยุงน้องชายของผมขึ้นมา ก่อนที่พวกเราจะพากันออกมาจากห้อง และรีบไปขึ้นรถของผม ออกไปจากบ้านกัน เพราะตอนที่แม่ล้มลงมา หัวคงจะฟาดกับตู้วางของข้างๆหัวเตียง พวกเราเลยมาหยุดและตั้งสติกันที่โรงพยาบาลประจำของแม่ผม ระหว่างที่แม่ทำแผลอยู่ ผมก็ขอให้พี่น้อยอยู่คอยแม่ เพราะผมต้องการจะคุยกับน้องว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จนผมได้รู้ความลับบางอย่างที่พ่อเก็บซ่อนมานาน อย่างแรกเลยก็คือพ่อของผมมีภรรยาอีกคน และมีลูกด้วยกัน นั่นก็คือน้องเมฆ น้องชายที่มาหาผมในวันนี้ และเพราะน้องเมฆอยู่ตัวคนเดียวในหอพัก เพราะพ่อไม่ได้ติดต่อไปนานมากแล้ว จนอาทิตย์ก่อนหน้านั้น ที่น้องเมฆเริ่มเห็นว่าพ่อมาหาและชวนไปอยู่ด้วย มีหลายครั้งที่เกิดเรื่องแปลกๆขึ้น น้องเมฆเปิดเสื้อของตัวเองให้ผมดู เห็นเป็นรอยช้ำหลายสิบรอย เป็นจ้ำๆไปทั้งตัว น้องบอกกับผมว่าพ่อเป็นคนทำ พ่อพยายามจะพาเมฆไปอยู่ด้วย จนเมฆที่รู้อยู่ตลอดว่าพ่อมีอีกหนึ่งครอบครัว จึงตัดสินใจมาที่บ้านของผม และได้เห็นว่าไม่ใช่แค่เขา แต่กับผมและแม่ พ่อก็วนเวียนอยู่ด้วยครับ ถ้าแต่งเรื่องหรือว่าโกหก พี่จะไม่ช่วยอะไรสักอย่าง เข้าใจใช่ไหม ผมยื่นคำขาดออกไป น้องเมฆก็พยักหน้ารับ แต่แววตาที่มองมาที่ผมทำให้ผมรู้สึกได้ว่ามีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นจริงๆ แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าน้องโกหกหรือเปล่า หลังจากที่แม่ทำแผลเสร็จ และเราได้กลับมาที่บ้านแล้ว ผมก็บอกให้น้องมานอนที่บ้านด้วยกัน โดยที่ผมจะขับรถพาไปเก็บของ ดีกว่าที่น้องจะต้องอยู่ตัวคนเดียว ส่วนแม่นั้น ผมก็จำใจต้องขอให้พี่น้อยนอนค้างที่บ้านไปก่อน เพื่อช่วยดูแลแม่ พี่น้อยก็ดีกับผมมากครับ และยินดีที่จะช่วย อีกทั้งพี่น้อยยังเสนอที่จะช่วยหาคนมาจัดการกับเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นด้วย หลังจากที่รอจนแม่เข้านอนแล้ว ผมก็ขับรถพาน้องออกมาจากบ้าน และตรงไปที่หอพักของน้องชาย ผมขึ้นไปบนห้องของน้องด้วย และรอน้องเก็บเสื้อผ้าของตัวเอง แต่ความรู้สึกของผมก็ยังเต็มไปด้วยคำถามมากมาย และรู้สึกแปลกๆอยู่ตลอด จนผมสังเกตเห็นเสื้อผ้าของผู้หญิง ผมจึงรีบถามออกไปทันที ไหนบอกว่าอยู่คนเดียว แล้วมีชุดผู้หญิงได้ยังไง น้องเมฆเงียบไม่ยอมตอบอะไรผม เอาแต่ก้มหน้าก้มตา ผมเค้นถามไปก็ไม่ยอมตอบ โกหกใช่ไหม ที่เงียบเพราะคิดไม่ออกว่าจะโกหกอะไรต่อใช่ไหม ตกลงอยู่กับใคร แม่ใช่ไหม แล้วแม่ไปไหน ทำไมไม่มาอยู่ด้วย ตกลงมันยังไงกันแน่ ผมเริ่มเสียงดัง จนเห็นได้ชัดว่าน้องเมฆเริ่มกลัว แต่ผมก็พยายามควบคุมสติครับ ในตอนนั้นเอง โทรศัพท์ของผมก็มีสายเรียกเข้า และมันขึ้นเป็นเบอร์ของแม่ ถึงแม่ของผมจะหลงหลงลืมลืมแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะลืมผมไปเลย
หาน หาน ช่วยแม่ด้วย ช่วยแม่ด้วย
ผมที่ได้รับสายแบบนั้น ก็รีบกลับไปที่บ้านทันทีครับ น้องเมฆเองก็มากับผมด้วย พอผมกลับมาถึงบ้าน แม่ก็เริ่มอาละวาดใส่พี่น้อย และขว้างปาข้าวของใส่ พอแม่เห็นผม ก็รีบเข้ามาขอให้ผมช่วย และชี้นิ้วไปที่พี่น้อย
มัน เป็นมันคนนั้น มันนั่นแหละ
ผมพูดปลอบแม่ให้ใจเย็นลง และบอกกับพี่น้อยว่าให้กลับบ้านไปก่อนก็ได้ คืนนี้ผมจะเฝ้าแม่เอง พี่น้อยก็ยอมกลับไปโดยดี ส่วนน้องเมฆผมก็บอกว่าจะขอให้อยู่ช่วยผม ถึงจะไม่พอใจและรู้ว่าน้องโกหก แต่ผมก็ยอมให้อยู่ด้วย คืนนั้นกว่าจะได้นอนพักก็ดึกมากแล้วครับ พวกเราสามคนนอนอยู่ในห้องเดียวกัน คือห้องนอนของแม่ ซึ่งก็เป็นห้องนอนที่พ่อเคยอยู่ ผมจำได้ว่าตัวเองเพลียมากๆ และนอนหลับไปอย่างรวดเร็ว แม้จะไม่สนิทใจ แต่ก็คิดว่าน้องเมฆคงจะไม่ทำอะไรหรอก จนผมรู้สึกตัวสลึมสลือขึ้นมา เพราะเหมือนได้ยินใครบางคนพยายามหายใจอึกอัก พอลืมตาขึ้น ก็เห็นว่าแม่นอนดิ้นไปมา และน้องเมฆกับพ่อที่ผมเห็นอย่างชัดเจนมากๆ กำลังกดหมอนลงบนหน้าแม่ ผมรีบลุกขึ้นพุ่งตัวไปที่เตียงแม่ แล้วผลักทั้งสองคนเข้าเต็มแรง แต่กลับรู้สึกว่าตัวเองผลักไปในอากาศ จนเมื่อตั้งสติได้และมองดูดีๆอีกครั้ง แม่ก็นอนหลับอยู่ปกติ น้องเมฆก็นอนหลับอยู่เหมือนกัน และเพราะเหตุการณ์นั้นก็ทำให้ผมนอนไม่หลับอีกเลย ผมเดินออกมาจากห้อง และตัดสินใจไปที่ห้องทำงานของพ่อที่ถูกล็อกเอาไว้ ผมเข้าไปในห้องทำงานของพ่อที่ยังมีของของพ่ออยู่เหมือนเดิม ผมนั่งลงที่เก้าอี้ทำงานของพ่อ แล้วคิดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัวนี้ มันเป็นเรื่องจริงมากน้อยแค่ไหน หรือว่าผมกำลังอยู่ในความฝันกันแน่ แต่ไม่ทันที่ผมจะได้คำตอบอะไร ไฟที่บ้านก็ดับลงอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ก่อนที่จะติดขึ้น และร่างของพ่อก็โผล่มาให้ผมเห็น พร้อมกับไฟที่ดับลงอีกรอบ ผมตกใจหงายหลังล้มลงจากเก้าอี้ ก่อนจะรีบลุกขึ้นมาดูอีกครั้ง และไฟในบ้านก็ติดขึ้นอีกรอบ ทำให้ผมเห็นว่าเมื่อกี้ ผมคงจะตาฝาดและคิดมากไปเอง สถานการณ์มันบีบคั้นมาก จนผมคิดว่าตัวเองกำลังแสดงหนังผีอยู่หรือเปล่า แต่กลับกันครับ ในชีวิตจริง ผมว่าถ้าใครไม่เจอกับตัวเองก็คงไม่เข้าใจอย่างผมแน่ๆผมเดินออกมาจากห้องทำงานของพ่อและคิดว่าจะไปอาบน้ำเพื่อเรียกสติของตัวเองกลับคืนมา ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังสวดอะไรบางอย่างดังแว่วมา ผมเดินลงบันไดมาเรื่อยๆ ก็เห็นเงาของใครบางคน ทำท่านั่งยองๆอยู่ที่หน้ารูปของพ่อที่อยู่บนหิ้ง ผมจึงค่อยๆย่องลงบันไดไปอย่างช้าๆเพราะกลัวว่าคนคนนั้นจะได้ยิน และยิ่งเมื่อเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ ผมก็เริ่มแน่ใจแล้ว ว่าใครบางคนที่ว่านั้นคือใคร พี่น้อย มาทำอะไรตอนนี้ครับ พี่น้อยสะดุ้งตัวโยนทันทีที่หันมาเห็นผม ก่อนจะรีบลุกขึ้นวิ่งหนีแต่ผมก็คว้ามือของพี่น้อยเอาไว้ได้ทัน จะไปไหนครับ ผมถามว่ามาทำอะไรที่นี่ตอนนี้ ผมถามย้ำพี่น้อยออกไป แต่จู่ๆแกก็ทำหน้าตาเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง พอผมหันกลับไปมอง ก็เห็นร่างของพ่อยืนอยู่ที่บันได ผมตกใจจนปล่อยมือของพี่น้อยออก แม่ บอกความจริงพวกเขาไปเถอะ เสียงของน้องเมฆ ทำให้ผมที่กำลังสติหลุดเพราะเพิ่งจะเคยเห็นผีแบบจังๆจนน่าตกใจ กลับมามีสติได้อีกครั้ง ผมเริ่มประติดประต่อเรื่องราวได้ ก่อนที่จู่ๆพี่น้อยจะกลับกลายไปเป็นคนละคน
หืม ไอ้ลูกเวร กูบอกแล้วใช่ไหมอย่าเรียกกูว่าแม่ กูให้มึงมาที่นี่ เพื่อจะให้มาเอาสิ่งที่ควรจะเป็นของเรา แต่มึงมันก็ทรยศกู
พี่น้อยพุ่งเข้าไปทำร้ายน้องเมฆในทันที ผมก็รีบเข้าไปขวางไว้ และล็อกตัวพี่น้อยเอาไว้แน่น พี่น้อยเป็นเมียน้อยพ่อผมเหรอ
ปล่อย ปล่อยกู ถ้าไม่ใช่เพราะไอ้ลูกเวรเนี่ย ของที่กูทำก็คงทำให้มึงเป็นบ้า ส่วนแม่มึงก็จะได้แต่ตายไปซะ
ผมที่ได้ยินพี่น้อยพูดก็เข้าใจเรื่องราวทุกอย่างขึ้นมาทันที ความลับของพ่อที่เก็บไว้มาเนิ่นนาน จนตัวตายไป ความลับถึงได้เปิดเผย นั่นคือความสัมพันธ์กับพี่น้อย พี่เลี้ยงที่อยู่บ้านผมมาหลายสิบปี พ่อกับพี่น้อยมีลูกด้วยกันครับ แต่เพราะพ่อตายไปเสียก่อน ก่อนที่จะได้แบ่งหรือเอาอะไรทิ้งไว้ให้ พี่น้อยที่แค้นใจและคิดที่จะเอาทุกอย่างมาเป็นของตัวเอง ก็เลือกใช้วิธีทางคุณไสยมนต์ดำ ทำให้ทุกสิ่งที่เป็นผีนั้น มาในรูปลักษณ์ของพ่อที่มาวนเวียนไม่ยอมไปไหน น้องเมฆเองก็โดนแม่ของตัวเองทุบตีอยู่ตลอด จนต้องยอมมาหลอกผมนี่แหละ แต่พี่น้อยก็ไม่ยอมถูกจับง่ายๆ แกใช้เท้าถีบผมจนหงายหลัง แล้ววิ่งหนีหายออกจากบ้านไป น้องเมฆที่วิ่งไปก็ตามไม่ทัน ผมจึงรีบขึ้นไปดูแม่ ก็เห็นว่าแม่ยังนอนหลับดีอยู่ จากนั้นผมก็ไม่ได้เจอกับพี่น้อยอีกเลยครับ ผมตัดสินใจขายบ้านหลังนั้นทิ้งไป และย้ายไปอยู่ที่บ้านหลังใหม่กับแม่ ส่วนน้องเมฆก็แน่นอนครับ ว่าเพราะน้องไม่รู้อะไรด้วย ผมจึงจำเป็นที่จะต้องดูแล น้องเมฆก็เลยย้ายมาอยู่กับผมด้วย แต่ผมก็ให้น้องเมฆรับปากก่อน ว่าจะไม่ติดต่อกับแม่ของตัวเองอีก หลังจากย้ายบ้านมา ผมก็ไม่เห็นพ่ออีกเลย แต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่จู่ๆแม่ก็พูดขึ้นมา ว่าพ่อเขามามาเพื่อช่วยพวกเรา ผมเองก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง นั่นก็คงจะเป็นพ่อที่ผมรู้จักมาตลอดทั้งชีวิต เรื่องราวบางอย่างผมขอไม่ลงรายละเอียดอะไรมาก เพราะเป็นเรื่องภายในครอบครัวนะครับ ขอบคุณที่แบ่งปันพื้นที่นี้ ให้ผมได้ระบายเรื่องราวอึดอัดที่อยู่ในใจมานานหลายปี ขอบคุณแอดมินช่องเล่าเรื่องผีมากๆครับ สวัสดีครับ